กลับมาจากเกาหลี ตอนเที่ยงคืนค่ะ เช้าอีกวันเราก็ไปเที่ยว พัทยาค่ะ ไปเกาะล้าน ที่เราไปเกาหลีเราก็ใช้วันหยุดค่ะ แต่เหมือนไปไม่ได้พักผ่อนเลยค่ะ มีแต่ไปที่นู่นที่นี่ พอกลับมาคุณพ่อก็บอกว่าเราไปพักผ่อนกันไหม ก็เลยมาพักที่เกาะล้านนะคะ 3 วัน 2 คืนค่ะ ลูลีเพิ่งตื่นค่ะ เรามาลงที่ท่าเรือหาดตาแหวงเลยค่ะ คนละ 150 บาท เหมือนเหมาสปีดโบ๊ทมาเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคนมาลงที่หาดนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นที่คุณแม่มาอาจจะช่วงเย็นแล้วค่ะ พอเราถึงแล้วก็มีรถที่โรงแรมมารับนะคะ คุณแม่ก็จะพักที่หาดตาแหวงเลยนะคะ ที่พักหน้าหาดค่ะ ลูลีตื่นเต้นมากเลยค่ะ ลูลีมาเกาะล้านครั้งที่2แล้วค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น welcome drink ที่โรงแรมต้อนรับนะคะ ที่พักของคุณแม่จะพักที่มิลาเกาะล้านนะคะ ลูลีบอกนั่งพักก่อนนะคะคุณแม่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศห้องที่เราพักนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ห้องพักคือดีแล้วก็สะอาดค่ะ ถามพนักงานนะคะว่าเกาะล้านในหาดตาแหวนเนี่ยค่ะ มีร้านไหนอร่อย มีเพลงฟังอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็แนะนำร้านนี้มานะคะ คุณพ่อก็เอาน้องไปเดินเล่นค่ะ อันนี้รอบๆที่นั่งนะคะ ร้านอาหารค่ะ คุณแม่ก็จะสั่งเป็นกุ้งเผาแล้วก็ผัดผักบุ้งนะคะ ส้มตำของโปรดของคุณพ่อค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานทะเลนะคะ แล้วก็ข้าวผัดปูค่ะ มากัน2คนค่ะ แล้วก็ลูกเล็ก1แต่สั่งเยอะมาก ร้านนี้อร่อยนะคะที่หาดตาแหวน แต่ว่าจำร้านไม่ได้ว่าชื่ออะไรค่ะ อยู่หน้าหาดเลยค่ะ แต่เสียดายแมงวันเยอะไปหน่อยค่ะ